รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำในเรื่องของการปรับปรุงสภาพดินนะคะ ที่ทำให้ผลผลิตของคุณพี่ถาวรนะคะ มีผลผลิตที่ดีขึ้นค่ะ นั่นก็คือคุณพี่นวพรแจหลักหรือว่าพี่ติ๋มนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะมาแนะนำนี่เราเห็นถึงปัญหาอะไรถึงมาแนะนำได้อะคะ
ก็ริมถนนวิ่งรถผ่านพอดี เห็น มาคือไอ้ต้นเขาโทรมอ่ะก็เลยว่ามันเกี่ยวกับดิน
ค่ะ
ก็เลยมาเล่าให้ฟังบอกเอาเนี่ยไปปรับดินดิ
อ่า อ่า
หรือไปคลุกปุ๋ยใส่ก็ได้ หรือไปราดกับดินเลยผสมน้ำแล้วก็ราดดินไปเลย
ค่ะ
มันจะทำให้ดินร่วนซุยอย่างเงี้ย
ก็คือแนะนำวิธีใช้ อืม
ต้นมันจะได้แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
รากมันจะได้สามารถดูดปุ๋ยที่ลึกลงไปขึ้นมาเพื่อจะเลี้ยงลำต้นให้แข็งแรงให้
อืม ค่ะ
แล้วก็ ให้ลูกมัน เยอะมันดกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ก็คือตอนแรกที่เรามาแนะนำเขา
ใช่ พอเรารู้ว่าไอ้ตัวสารปรับสภาพดินอันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
มันช่วยได้อย่างเงี้ย
อืม
มันก็เราก็เลยเล่าให้เขาฟัง
อา
เขาให้เขาลองใช้ดู
พี่ติ๋มคะแล้วตัวสารปรับสภาพดินเนี่ยค่ะมันดียังไงคะทำไมถึงทำให้ผลผลิตมีผลผลิตที่ดีขึ้นนะคะ
ก็คือมันช่วยให้ดินที่จากมันแน่นๆมันพื้นอ่ะ
ค่ะ
พอเราใช้สารปรับสภาพดินก็ทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยแล้วมันก็มีแร่ธาตุขึ้นมาทำให้
อืม
พืชที่เราปลูกลงไปก็สามารถมีแรงดึงดูดอาหารที่เราปุ๋ยใส่ลงไปเย็น อะไรลึกลงไปแล้วทีนี้พอดินดีใช่ไหมทุกอย่างมันก็ดีหมดมันจะได้ต้นก็ดีรากดีผลผลิตก็ดี
อืม
อย่างมะนาวน้ำก็จะดีขึ้นน้ำหนักดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะขนาดลูกก็จะโตขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นผลพวงมาจากดินที่ดีขึ้นพี่ถาวรคะนั่งนิ่งเลยฟังข้อมูลแน่นปึกขนาดนี้แล้วมั่นใจแค่ไหนคะ
ใช่
มั่นใจ
มั่นใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเห็นผลผลิตของเราดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่
แล้วครั้งต่อๆไปนี่คือถามนี้ดีกว่าอันนี้ปลูกมา5ปีแล้วปกติอายุของมันกี่ปีละ
หก
6ปี 6ปีนี่คือเราต้องรื้อทิ้ง
อืม เลยถึงหมดสภาพ
และอันนี้ต้องจะหมดสภาพ6ปีเลยไหมคะหรือเราคิดว่าเราจะต่ออายุไปอีกนิดนึง
ได้3-4 ปีได้
อ๋อก็คือปกติอายุของมะนาวก็ประมาณ6ปีแต่นี่บอกว่า6ปียังไม่รื้อทิ้งแน่นอนยังไม่ถอนทิ้งแน่นอนน่าจะต่อไปอีก3ปี
อืม
อันนี้คือมั่นใจแล้วว่าตัวปรับสภาพดินก็คือการปรับปรุงรูปแบบดินการปรับสภาพดินให้ดินมีลักษณะที่ดีขึ้นเนี่ยจะทำให้ผลผลิตของเราดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
มั่นใจ ยืดอายุไปได้อีก
ยืดอายุได้ไปอีก
ยืดอายุได้
อ๋อขนาดก็เยอะขึ้นอีกอันนี้ตอนยืดอายุนี่ราคาดีนี่คือรับทรัพย์เต็มๆเลยนะคะพี่ถาวรใช่ไหมคะ มาพี่ติ๋มคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
คือให้หันมาใช้สารปรับสภาพดิน คือจะช่วย ทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็ ต้น ลำต้นแข็งแรงผลผลิตดี น้ำหนักดี
ค่ะ
อืม
ค่ะพี่ถาวรฝากถึงเกษตรกรทางบ้านหน่อยของเราดีขึ้นบอกต่อหน่อยนิดนึงว่าควรจะมีการปรับปรุงเทคนิคการดูแลยังไงบ้างคะ
อืม ก็ให้หันมาใช้ตัวนี้ลองใช้ดู
ตัวนี้ใช้ตัวอะไร
ตัวนี้ไอ้สารปรับสภาพดินเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เออ
ก็คือก็อย่างที่พูดทั้งสองท่านก็คือว่าเน้นไปเรื่องของการปรับปรุงสภาพดินเพราะเมื่อสภาพดินของเราดีแล้วหลายๆอย่างก็จะดีตามไปด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแน่นอนละเรื่องผลผลิตดีขึ้นแล้วต้นทุนของเราก็ลดลงด้วยนะคะนี่ก็คือเรื่องสำคัญที่เกษตรกรสามารถนำไปปรับใช้ในเรื่องของการปรับปรุงสภาพดินให้ดีขึ้นเพราะว่าสภาพดินดีขึ้นผลผลิตก็จะดีขึ้นเงินก็จะตามมาด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ติ๋มแล้วก็พี่ถาวรนะคะที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อมิตรแล้วก็เกษตรกรทางบ้านค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หากคุณฝันว่าอยากจะมีบ้าน ราคาเป็นล้านไม่อยู่ยังสบาย
คุณผู้ชมคะและข้างหลังนี้นะคะคุณถาวรก็กำลังขนมะนาวนะคะที่แพ็คลงถุงเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมไปจำหน่ายต่อนะคะซึ่งวันนี้มินได้พูดคุยกับคุณถาวรก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะกับผลผลิตที่ลูกใหญ่มากๆเลยแล้วน้ำก็เยอะด้วยนะคะไม่ได้แบบว่าลูกใหญ่อย่างเดียวไม่มีน้ำนะคะแต่ว่าของคุณถาวรเนี่ยลูกใหญ่มากๆเลย
สนับสนุนรายการโดยสารปรับสภาพดินบานเย็น ดีคอนแทค ดีเทน โกเรจินดี
หากคุณฝันว่าอยากจะมี
โดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์จำกัด
เป็นล้านไว้อยู่ยังสบาย อยากมีเงินทองมากพอ เพียงพอให้ใช้จ่าย